สวัสดีปีใหม่ครับ 2564 ปีฉลู สู้ๆกันไปครับ โควิดกลับมาอีกครั้งก็ อยู่กับเขาไปก่อน ป้องกันตัวเอง ตุ๊กตาแตกครับ ตั้งแต่ เมื่อวาน พอดีช่างติดงานเช้าก็เลยมาตอนบ่าย แต่ว่าช่วงเช้า ตัวช่างเองวิ่งมาหนุนเองนะครับ มาช่วยดูหนุน ให้รถไปเปลี่ยนถ่ายตู้นะครับ ลง ไปถ่ายรถถ่ายตู้กัน ถ่ายตู้ได้เสร็จก็วิ่งกลับมาครับ เป็นรถเบามานั่งทำกันตอนบ่าย เป็นฮีโน่3สแลกเอามาตัดเอานะครับผม ตัดก็คือ มันจะมีรูอีกคู่หนึ่งใส่สแลก3อัน วันนี้ก็มาตัดแล้วก็แปลงใส่ครับ รถลูกค้าแปลงมาให้เป็นเหลือ2สแลกนะครับ เคยทำไปปี59ครับ 4 ปีกว่า ก็ ยับเยินพอสมควรครับ อันนี้ไม้ที่หนุนไปนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็ใช้เหล็กหนุน แต่ว่า ลูกพี่วิ่งไปเหล็กหลุดไปแล้ว เหล็กหลุดเลย เพราะว่าที่หลุดมันเพราะว่ารถเบา พอรถเบาเนี่ยมันเหมือนกับรถหนักมันกดค่อยๆไป พอรถเบาพอเสร็จปุ๊บตัวรถมันยก พอยกขึ้น ตัวข้างหน้ามันเป็นเหล็กเป็นชิ้นเป็นชิ้น เป็นเหล็กแหนบที่ช่างเอามา ช่วยหนุนตอนเช้านะครับ มาช่วยดูว่าจะต้องหนุนยังไงเมื่อเช้า ก็ วิ่งขากลับมาก็เลยหลุด เพราะว่ารถเบาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหลังนี่ผูกไว้ค่อนข้างแน่นหนานิดนึงครับ เพราะว่าผูกกับเสื้อเพลาด้วย เพราะเป็นไม้ก้อนใหญ่ก้อนเดียว ก็เลยไม่หลุด ไม่มีปัญหาอะไร ฝั่งซ้ายที่ตุ๊กตาแตกฝั่งขวานี่ก็เปลี่ยนบูทพาวกี้ไปนะครับ ฝาไม่ดีฝาฉีกละ เปลี่ยนฝาไป เปลี่ยนบูทพาวกี้ เปลี่ยนแหวนซีลครับ ลูกหมากก็ของลูกค้า ตัวนี้มัน ราคาถูกนิดนึง ก็โอเคครับ พอใช้ได้ปี2ปี แล้วคันนี้ของช่างเคยเปลี่ยนไป4ปีแล้วเหมือนกัน ลูกหมากก็ แตกไปเยอะพอสมควรครับ ตอนนี้ก็เร่งงานกัน ก็คลิปนี้สั้นๆครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ปีฉลูสู้กันไปครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ